D.A.D.channel สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องเรามีข้อมูลเกี่ยวกับต้นอ่อนข้าวสาลีมาฝากทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับต้นอ่อนข้าวสาลีนะคะ ก็เป็นส่วนของต้นข้าวสาลีค่ะ ที่เพิ่งงอกออกจากเมล็ดนะคะ อุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุกรดอะมิโน และก็สารอาหารอื่นๆที่เป็นประโยชน์นะคะ เชื่อกันว่ามีสรรพคุณช่วยขับสารพิษที่ตกค้างในร่างกายค่ะ และก็ช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นอกจากนี้นะคะ ประโยชน์ของต้นอ่อนข้าวสาลีค่ะ ก็มีดังนี้ค่ะ ข้อ1นะคะ เสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย แล้วก็ปกป้องร่างกายจากมะเร็งค่ะ 2ค่ะ ช่วยลดน้ำหนักค่ะ หากต้องการลดน้ำหนักนะคะ ไม่มากนัก ต้นอ่อนข้าวสาลีเนี่ยค่ะ อาจเป็นคำตอบของคุณ เพราะว่ามีเซเลเนียมที่จำเป็นต่อการทำงานที่สมบูรณ์ของต่อมไทรอยด์ค่ะ ข้อ3นะคะ ลดความอยากอาหารค่ะ ต้นอ่อนข้าวสาลีที่เต็มไปด้วยสารอาหารนานาชนิดค่ะ รวมทั้งโปรตีนสูง ซึ่งนั่นทำให้ร่างกายรู้สึกอิ่ม ไม่โหยหาสารอาหารเพิ่มเติมค่ะ จึงช่วยลดความอยากอาหารได้เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะทีนี้ก็มาถึงข้อที่4นะคะ ช่วยดูแลผิวหนังค่ะ รักษาสิวผิวหน้าค่ะ เพราะต้นอ่อนข้าวสาลีช่วยในการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสค่ะ สามารถลดรอยแผลเป็นจากการอักเสบของสิวได้ด้วยนะคะ เพื่อความชุ่มชื้นกับผิวที่แห้งกร้านค่ะ มีวิธีใช้เพื่อบำรุงผิวมากมาย นอกจากการดื่มน้ำต้นอ่อนข้าวสาลีนะคะ เช่น ใช้น้ำต้นอ่อนข้าวสาลี เทลงในถาดทำน้ำแข็งค่ะ แช่แข็งไว้ แล้วก็นำน้ำแข็งที่ได้มาลูบบริเวณที่เป็นสิวนะคะ รอยแผลเป็น หรือใช้สำลีชุบน้ำต้นข้าวสาลี เช็ดบริเวณแผลค่ะ หรือใช้ผสมน้ำอุ่นแช่น้ำนะคะ แล้วก็อาบอย่างน้อย 30 นาทีก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ บำรุงเลือดค่ะ กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตค่ะ เพิ่มปริมาณออกซิเจนในเลือดนะคะ ส่งผลให้เลือดหมุนเวียนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากต้นอ่อนข้าวสาลีนะคะ จะมีประโยชน์ต่อพวกเรานะคะ ก็ยังมีประโยชน์ต่อ พวกสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมา น้องแมว น้องกระต่ายนะคะ ไก่นะคะ ไก่เขาก็กินได้นะคะ ก็น่าจะมีสัตว์อีกหลายชนิดพอสมควรนะคะ ที่เขาสามารถที่จะกินต้นอ่อนข้าวสาลีได้อะค่ะ ต้นอ่อนข้าวสาลีที่ทุกคนเห็นในคลิปนี้นะคะ เป็นต้นอ่อนข้าวสาลีที่ทางช่องเราทดลองซื้อมาให้น้องแมวและน้องกระต่ายที่บ้านกินค่ะ ซึ่งปรากฏว่าวันแรกที่มาถึงเนี่ยน้องกระต่ายเขากินค่ะ แต่น้องแมวเขาดมๆกัดเล่นค่ะ เขาไม่กินค่ะ ก็จนทุกวันนี้น้องก็ไม่กินนะคะ น้องเขามากัดเล่นนะคะ แต่ก็คืออันนี้คือการเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่งมันก็คงจะเป็นสัตว์เลี้ยงเฉพาะตัวค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยที่เขาซื้อไปให้น้องหมาน้องแมวกินเนี่ยเขาก็กินนะคะ แต่น้องที่บ้านไม่ยอมกินนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่ได้ว่า confirm แล้วว่าเขาไม่กินหรอกไม่ใช่นะคะ ขึ้นอยู่กับสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Google ค่ะถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับทางช่อง D.A.D Channel ของพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ